นี่ สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า ยายสมพาแซ่บสิกิน พามากินทอดซี้นจ้านี่ ทอดซี้น ลูกไผ่เอามาฝาก กับลวกผัก กับปลาแดกบองจ้า มากินนำกันจ้า มื้อนี้ได้นึ่งข้าวเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ได้นึ่งข้าวเต็มกล่องเบิด กินทอดซี้นมึง มันแซ่บบ่ แซ่บ ทอดซี้นก็แซ่บ ลวกผักบุ้ง คุยปลาแดกบอง ป้อมลงไปผัก ชอบกิน ชอบกินก็แซ่บ กินนำบ่ ของข้าวฮ้อน มันจะน่าแซ่บๆ ทอดซี้นก็แซ่บๆ นะ คือหอดปลาเข็งก่อน ปลาเข็ง ปลาเข็งก่อน ปลาเข็งกับมันมัน ป้อมลงไปนี่ ผักปลอดสาร ทอดซี้น เจ้าเนื้อแซ่บๆ ทอดปลาเข็ง มันๆ ทอดปลาเข็ง คือปลาแดกบอง มันก็บ่หมด พี่น้อง ยายส้มพาแซ่บไปกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณนะจ้า ที่กดไลค์กดแชร์จ้า